ยังไม่ได้คุยฮะเราจะคุยในวงประชุมทีเดียวเลย วงประชุมแปดพรรคเลยนะครับ อ่า ก็
แต่ก้าวก้าวไกลเองก็มองว่าเพื่อไทยการหารือของเพื่อไทยเนี่ยค่ะในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นการยืมมือเพื่อนที่เพื่อที่จะผลักก้าวไกลออกจากพรรคร่วม
ครับครับ ไม่ครับไม่ครับอย่าเป็น จริงๆทางเพื่อไทยนี่ทำ ที่มีการพบปะกันในเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
เป็นการทำไปตามมตินะครับของแปดพรรคร่วมนะครับ เท่านั้นเองนะครับไม่มีอะไรไม่มีการตกลงที่จะขอไปร่วมรัฐบาลกัน หรือว่าตกลงในเรื่องอื่นไม่มีนะครับเพียงแต่ว่ามาดูสถานการณ์การเมืองเนี่ยเมื่อมันเป็นแบบนี้เนี่ย ทุกคนคิดยังไงเท่านั้นเองครับไม่มีการคุยกันเรื่องร่วมรัฐบาลกันผมยืนยันนะครับเรื่องตำแหน่งคอรอมอไม่มีการพูดถึง
การไปพูดคุยกับพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาตินี่ก้าวไกลรู้อยู่แล้วไหมคะก่อนหน้านั้น
นะครับ
บอกว่าเป็นมติแปดพรรคอะค่ะ
จริงๆในการพูดคุยกันเนี่ย เราบอกว่าเราจะไปคุยทุกพรรค ก็ถือว่ารับรู้แล้วก่อนที่เราจะคุยนี่เราก็ ออกหมายสาธารณะออกหมายสื่อบ้างอะไรบ้างให้ให้คิดว่าทุกพรรคการเมืองต้องทราบทราบอยู่แล้วนะครับในเรื่องนี้
ทำไมก้าวไกลเขาถึงคิดแบบนั้นนะคะว่าเป็นการยืมมือเพื่อนนะ
ไม่ครับไม่ครับก็ แปดพรรคนี่ยังยังพูดคุยกันอยู่ยังไม่มีอะไรฮะยังยัง ทำงานร่วมกันอยู่ครับ
อย่างข้อ อย่างข้อเสนอของคุณชวลิตเองค่ะหนึ่งในพรรคร่วมอะค่ะพรรคพลังสังคมใหม่อะค่ะบอกว่า เอ็ม โอ ยู ควรที่จะมีการ ทำใหม่ไหมในฐานะที่เพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเพราะ เอ็ม โอ ยู เดิม ยี่สิบสาม ข้อเป็นนโยบายของก้าวไกลล้วนๆรวมถึงมีการระบุชัดว่าใน เอ็ม โอ ยู สนับสนุนคุณพิธาแต่ตอนนี้แกนนำมาเป็นเพื่อไทยแล้ว
จริงๆ จะพูดว่า เอ็ม โอ ยู เป็นของพรรคเพื่อไทย ยี่สิบสาม ข้อนี่ยิ่งไม่ใช่นะครับเป็นเป็นของก้าวไกลของเพื่อไทยและอีกหลายพรรคการเมืองซึ่งวันนั้นเนี่ย
ก้าวไกล
เราได้พูดคุยกันและตกผลึกเป็น ยี่สิบสาม ข้อ แต่ เอ็ม โอ ยู ที่เป็นระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยเป็น เอ็ม โอ ยู ฉบับที่สองซึ่งทำระหว่างสองพรรคการเมืองเท่านั้นเองซึ่งมีอยู่ประมาณสี่ข้อนะครับเพราะนั้นในเรื่อง เอ็ม โอ ยู เนี่ยผมเรียนว่า ถ้ามีการ นัดหมายแปดพรรคร่วมอีกเนี่ยคงจะมีการพูดคุยกันในเรื่องนี้นะฮะ
ว่าจะแก้หรือไม่แก้เงี้ย
ครับ
เพื่อไทยมาเป็นแกนนำเราต้องปรับแก้ให้สอดคล้องนะ
ก็ต้องให้สอดคล้องครับเพราะว่าอย่างน้อยๆ เอ็ม โอ ยู เดิมนี่ข้อหนึ่งเนี่ย ที่ว่าเราจะร่วมกันสนับสนุนคุณคุณพิธาเนี่ยมัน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 โอกาสมันเป็นไปไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยก็คงจะต้องมีการพูดคุยกันครับ
อย่างอย่างล่าสุดทางมติพรรคก้าวไกลค่ะเขาจะเสนอที่ประชุมสภาให้ทบทวนมติวันที่สิบเก้าอะค่ะ ทางเพื่อไทย
เดี๋ยว ขอขอขอดูเหตุผลก่อนนะฮะว่าว่าท่านจะยื่นทางก้าวไกลจะยื่นอะไรหรือไม่นะครับแล้วก็ดูในในรายละเอียดก่อนครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ
วันนี้ประชุม
วันนี้ไม่มีเออประชุมพรรคคือนัดหมายไว้นานแล้วครับเพราะว่าก่อนโหวตนายกวันที่เจ็ดก็ต้องประชุมอยู่แล้วครับ แต่ทีนี้ก็ต้องมาประชุมอีกเพื่อที่จะมาฟังเสียงสส
วันนี้จะมีเรื่อง
วันนี้จะมีการคุยเรื่องจริงจะคุยเรื่องวาระวันที่ยี่สิบเจ็ดวันนี้นี่แหละเอ้ยพรุ่งนี้นี่แหละ
อืม
เอ้ยวันนี้นี่ว่าเว้ย
วัน
ใช่ใช่ตอนลืม
นี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้จะมาคุยเรื่องวาระนายกนี่แหละ
ใช่ ค่ะ
แต่เมื่อเมื่อสภาเลื่อนแล้ว วาระที่เราประชุมพรรคยังอยู่
อืม
ก็คงมีการพูดคุยกันเรื่องนี้บ้างฟังความคิดเห็นสส
อืม
ที่ไปลงพื้นที่มาว่า ประชาชนเนี่ยคิดยังไง
อืม
คงจะมาพูดกันในพรรค
จะมีการพูดถึงเรื่องตัวแคนดิเดตด้วยไหมคะ
วันนี้ พรรคคงจะมีการ เข้าใจว่าน่าจะมีการพูดถึงด้วยนะ
อืม
แต่แคนดิเดตก็เป็นไปตามที่บัญชีของพรรคอยู่แล้วก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ตอนเราพิจารณาแคนดิเดตเนี่ย เรามอบหมายกรรมการบริหารพรรคมอบหมายให้หัวหน้าพรรคมีหน้าที่มีอำนาจหน้าที่ในการตัดสินใจได้เลย
อืม อืม
ก็ไม่มีอะไรประเด็นนี้นะครับโอเคนะครับ
อืม
แล้วที่เราห่วงกันถ้าเกิดสมมุติว่าเราเสนอแคนดิเดตของเพื่อไทยไปแล้วเหมือนโดนตีตกเหมือนกรณีคุณพิธา
ไม่ห่วงนะประเด็นนี้เพราะว่า
คือ
เราเราจริงๆแคนดิเดตเพื่อไทยเนี่ยเราคิดว่าคุณสมบัติเนี่ย ครบนะครับแล้วก็ ประเด็นประเด็นที่กังวลเนี่ยเราไม่เป็นห่วง
เชื่อว่าเสนอครั้งแรกคือได้แน่นอน
อยากให้เป็นก็ก็เป็นอย่างนั้นครับอยากให้เป็นอย่างนั้นด้วย เอาทีเดียวเลยนะครับเพราะเรามาสองรอบแล้วนะครับ อยาก
เตรียมแผนเตรียมแผนสำหรับการชะลอการโหวตไหมฮะถ้าศาลสั่ง ศาลรัฐธรรมนูญสั่ง
ผม
ถ้าเกิดรับคำร้อง
ผมคิดว่า สภาเนี่ยถ้าจะเปิดการประชุมเพื่อเลือกนายกอีกครั้งเนี่ยผมผมเข้าใจว่าน่าจะรอ น่าจะรอคำสั่ง ของศาล